โอเค โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้พวกผมก็อยู่ในเกมดาบพิฆาตอสูรที่มันเป็นเกมล่าสุด ที่มันเป็นเกมใหม่นะ เอ้ยไม่ใช่ ดาบพิฆาตอสูรล่าสุดนะ ที่ผมลงไปนะฮะคือมันไม่ใช่คลิปล่าสุดหรอก เออ เป็นเกมดาบพิฆาตอสูรหนึ่งเดียวในช่องแห่งเกมโนสองนะครับ ผมจะมาสอนโหลดก็คือมันก็เกมหมดเกมแบบมันเป็นเกมลิงก์ไฟล์อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องบอกก็รู้กูขยันหาเกมพวกนี้แหละเล่นอะก็จังหวะนั่นแหละ โอเค กดออกจากเกมก่อนนะ ทุกคนเข้ามาที่ YouTube ความจริงไม่ใช่เกมดาบพิฆาตอสูรนะครับความจริงมันคือเกมดาบพิฆาตอสูรมือถืออย่างเดียวเนาะไม่ใช่สอนโหลดแต่อย่างใดนะเลื่อนไป โอเค ผมขอใช้วิธีการโกงก็คือ ช่องอื่นเขาดีดนิ้วใช่ไหมช่องอื่นเขาดีดนิ้วใช่ไหมนี่แหละ ทุกคนต้องมาเจออย่างนี้นะหรือว่าเกมเดียวกันก็แค่ แต่ว่าต้องมีลิงก์นะ ก็กดเข้ามาแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ดาวน์โหลดต่อไปคือมันก็จะตัวเล็กหน่อยเดี๋ยวผมก็ย่อขยายมาได้นี่ แล้วก็มันมีขึ้นว่ากำลังดาวน์โหลดไฟล์ โอ้ยเนาะแล้วก็กดมาที่ตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็กดไปโอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ทุกคนก็ไวนะแค่นั้นสำหรับเพลงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย